สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภา วันตุเต